สวัสดี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิดีโอชุดที่แล้วเราได้ทำการสร้าง Database ไปตามนี้นะครับ ถ้าท่านมาดูวิดีโอชุดนี้เป็นชุดแรกของท่านก็ ลองย้อนกลับไปดู ชุดที่แล้วแล้วกันนะ ทีนี้เราจะ ลองทำอะไรก่อน เอา Weboard ก่อนดีกว่านะครับ Weboard สร้างขึ้นมาใหม่ครับ สร้างหนึ่งไฟล์ ตรงนี้ เขียนโค้ดไว้รอก่อน เดี๋ยวนะ ฟืบ ตรงนี้ เรามาออกแบบกันครับ ออกแบบนะครับ สร้างฟอร์มมาหนึ่งฟอร์ม การออกแบบนี้ขึ้นอยู่กับว่าท่าน จะออกแบบกันยังไงนะครับ นี่ผมออกแบบให้มัน ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับสัก3อุ้ย อะไรเนี่ย2ตรงนี้สัก3นะครับ ตรงนี้เป็น1ให้มัน สวยงาม Board title แล้วกัน title board title board เนื้อหา นะครับเนื้อหา นี่กดปุ่ม โอเคครับเรามาสร้างตรงนี้ text field ครับ1อัน เนื้อหานี่ใช้อะไรครับ ใช้ตัวนี้ ต่อมา ขาดไม่ได้ button อุ้ยอะไรเนี่ย button นะครับ มาสักหนึ่งตัว ก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ เหมือน Weboard ทั่วไปที่เราเห็นกันบ่อยๆใช่ไหมครับ เราจะดูกันว่าเราจะทำกันยังไง นะครับ เราได้ฟอร์มนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ ฟอร์ม ID ว่าฟอร์ม1ตรงนี้เราไม่เกี่ยวตรงนี้เราก็ไม่เกี่ยว ดู method ครับเท่ากับ post action ก็ไว้ที่ไฟล์เดิม ตรงนี้เราไม่ต้องแก้ไขอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าส่งเป็น get ก็แก้ไป นะครับแต่ที่ผมจะสอนคือให้มันทำงานอยู่ในหน้าเพจเนี้ย ต่อมาครับเรามาลองเปลี่ยน title ใช่ไหมครับ เปลี่ยนกัน เป็น name เท่ากับ ตรงนี้แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ คือคุณอยากจะใส่ ว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็คือได้เหมือนกัน นี้ title ดู ID กับ name นะครับที่ต้องแก้ จริงๆแก้ ID อย่างเดียวก็ได้แต่เพื่อความชัวร์นะแก้2อย่างเลย ทีนี้ตรงนี้ผมขออนุญาตใช้เป็นบอร์ดนะครับอันนี้ก็บอร์ด type เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตรงนี้เป็นโอเค นะครับ โอเค ตรงนี้เป็นอะไร บันทึกก็ได้ บันทึก แบบนี้นะครับเพราะว่าวิดีโอชุดถัดๆชุดก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เปลี่ยนพวกนี้ บางท่านน่าจะยังงงอยู่นะครับจะได้ลองดู กันใหม่ อันดับแรกครับเขียนขึ้นมา if เปิดแท็กก่อนนะเปิดแท็กครับ if วงเล็บเหมือนเดิมครับเหมือนชุดที่ผ่านๆมา ก็คือใช้โพสนะครับโพสตอนแรกเราใช้อะไรครับ button ใช่ไหม button ทีนี้ ตรงเนี้ย ตรงปุ่มเนี่ย type submit นะ ผมเปลี่ยนเป็นโอเค ทีนี้ผมก็เรียกโอเคมา ถ้าโอเคเท่ากับอะไร ตอนแรกเราใช้อะไรครับ ใช้อะไร submit ใช่ไหม ที่วิดีโอชุดที่ผ่านมา ทีนี้ผมเปลี่ยนเป็นอะไรครับ เปลี่ยนเป็นบันทึกใช่ไหมโอ้ยขออภัยครับ บันทึกครับ ใส่ไป โอเค ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกัน ต่อมา ตรงนี้คือแล้วแต่ท่านนะครับแล้วแต่ท่านท่านจะตั้งมันว่าอะไรก็ได้ ตรงนี้ สมมติ ผมใส่1ใช่ไหมครับจัดเก็บไว้ในตัวนี้ title 1 title 1เท่ากับ อะไรครับ string underscore post เท่ากับอะไรครับเราต้องการให้มันเท่ากับอะไร ทีนี้ผมต้องการให้ไอตัวนี้ title 1เท่ากับ title ตัวนี้ ใช่ไหมครับ ผมใส่อย่างนี้ดีกว่า text underscore จะได้รู้ text underscore นี่นะครับ ว่าหลายท่านน่าจะยังงงอยู่ อุ้ยอะไรเนี่ย ยังไม่เซฟยังไม่เสร็จ ทีนี้โพสเราจะดึงตัวเนี้ยเราก็ใส่มา แค่นี้ครับง่ายไหมง่ายนะผมว่าง่าย นี้เราใส่ title ธรรมดา2ครับบอร์ดเท่ากับ string post เหมือนกันครับ text แบบนี้ แบบนี้นะ ต่อมา ทำเหมือนเดิมครับเหมือนที่เราเคยทำ ก็ insert ใช่ไหม เราแทรกข้อมูลลงไป insert into ครับ ไปที่ไหน ไปที่ไหน ไปดูฐานข้อมูลเราก่อน ฐานข้อมูลเรา ตัวนี้ใช่ไหม บอร์ด ผมลืม ขออภัยนะครับ เดี๋ยวเพิ่มอีก field แล้วกัน ใส่ไป title อุ้ย ถูกไหม title ตรงนี้เอาไม่เกิน 80 แล้ว ขออภัยนะครับ ตรงบอร์ดนี่ ไม่เกิน 120 ไม่เป็นไร อ่ะ ทีนี้เราก็ดู TBL board ใช่ไหมครับ TBL board แค่นี้ครับ อ๋อ ไม่ใช่ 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 โทษที จะส่งอะไรครับ ส่งอะไร ก็ title ใช่ไหม title field มันเท่ากับอะไร เท่ากับ string title นั่นเอง ต่อมาครับ ใส่ลูกน้ำคั่น ต่อมาครับอะไร บอร์ดใช่ไหม เท่ากับ บอร์ดนั่นเอง A A อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน ลองดู ลองดูก่อน ผมคิดว่าน่าจะได้นะ น่าจะได้เหมือนกัน ถ้าไม่ได้เราก็จะต้องเขียน value ลงไป แต่คิดว่าน่าจะได้ ลองดูครับไม่เป็นไร ไม่ลองไม่รู้ เพราะว่า VB มันได้นะ ตรงนี้ query บอกก่อนนะครับ string SQL เนี่ย string query เนี่ย คือแล้วแต่ท่าน ท่านจะสร้างมันว่าอะไรก็ได้ เอาผมสร้างว่า connect CNN นะครับ ตรงนี้ผมใช้อะไร select อ่ะ ลองดู เขียนอย่างนี้นะ S E C T select เลือก ใช่ไหมครับ ลองดูได้เหมือนกัน คือคำสั่งพวกนี้คำสั่งตรงนี้ string แล้วตามด้วยตัวแปรต่างๆ คือเรากำหนดเอาเองได้ครับ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องใส่แบบไหน แต่ก็คือถ้าเราใส่ ก็คือเราก็ควรที่จะใส่อย่างชื่อที่เราจำได้เวลาเราเรียกใช้งาน อย่างส่วนมากเขาก็จะใช้ obj ตรงนี้ก็ใช้อะไร query ใช่ไหม ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจ อย่างนี้ ก็ตรงนี้ query ไปที่ con ถูกไหมครับ มาที่ตัวนี้ ต่อมาครับก็ ดึงข้อมูลจาก db ตัวนี้มาจากไหน ตัวนี้มาจากไหน มาจากไฟล์ config นั่นเอง นะครับ ไฟล์ config เดี๋ยวเราจะสร้าง Weboard ถ้าใครดูไม่ทันนะครับว่า config มายังไง ก็ย้อนกลับไปดูวิดีโอชุดแรกนะครับ ชุดแรกเลย แล้วก็ไล่ดูออกมาเรื่อยๆ จะได้เข้าใจมากขึ้น ต่อมาครับ obj เราจะใช้คำสั่ง ที่เว็บ แหละไทยเคียดใช้ ส่วนมากก็จะใช้แบบนี้ resource เขียนอย่างนี้เนี่ย resource อย่างนี้ใช่ไหมครับ mysql อะไรครับ อะไร db ใช่ไหม query ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ต่อมาครับ query ที่ไหน ก็ query ที่ obj query นั่นเอง ใช่ไหม หรือผมเขียนผิด ผมไม่แน่ใจนะเนี่ย เอ๊ะยังไง ยังไง จริงๆแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องใช้ครับ โทษที ตรงนี้ใช้ select เอา ตรงนี้เราจะเพิ่มลงไป ผมไม่แน่ใจนะว่ามันใช้ยังไง ตรงนี้อ่ะ ใส่ condb ไป นะครับ ลองดู ไม่เป็นไร ต่อมาครับ if อะไร obj resource นั่นเอง อ่ะ else อีกหนึ่งตัว echo ครับ error ตรงนี้ echo โอเค ตรงนี้จบไปแล้ว exit ก็คือถ้า error ก็สั่งปิดไปเลย คือไม่ใช่ปิด คือจบคำสั่ง คือไม่ต้องทำงานต่อ ทีนี้เราเอามาสร้างโฟลเดอร์ใหม่ Weboard เราสร้าง Weboard ง่ายๆนะ โพสเลย post.php เอานะครับ ลองดู อุ้ยอุ้ย test สิ Weboard ชึบ ลองดูครับ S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  สวัสดี ชาวโลกก็ได้ สวัสดีชาวโลก ผมมาแล้ว แล้วแต่นะครับลองดูฟึบ error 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 ได้ไง error ได้ไง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชุดถัดไป